ทุกคนมาเปลี่ยนกระเป๋าใบเก่าคู่ใจให้เก๋และใหม่กว่าเดิมด้วยบริการ Remake Service กันเถอะ ที่ Uniqlo สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เขามีบริการมัดใจลูกค้า ให้เราสามารถเปลี่ยนกระเป๋าใบเดิมให้สวยไม่ซ้ำใครได้ มีลายปักทั้งตัวการ์ตูน คอลเลกชันพิเศษ แบบตัวอักษรให้เลือกมากมาย ราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งใบแดง สามารถออกแบบได้เองตามใจชอบเลยนะ พอเลือกเสร็จก็มาจุดที่จะปักลาย แล้วไปจ่ายเงิน ซี เอฟ งานปักกันเลย เครื่องปักใช้เวลาไม่นาน ระหว่างรอก็เดินเล่นดูรอบๆ ที่นี่เขามีตัวอย่างการปักแบบต่างๆ ให้ดูด้วยนะ แต่ละลายเลิศเวอร์ เดินชมเพลินๆก็ถึงเวลารับกระเป๋าละ งานดีละเอียดแถมใบรับประกันหนึ่งเดือน ก่อนกลับก็ต้องซื้อของติดไม้ติดมือกันสักหน่อย เทคนิคมัดใจลูกค้าสุด cool ฉบับ Uniqlo ไม่ต้องเสียของรักไป ไม่ต้องเสียเงินซื้อใหม่ แต่ได้กระเป๋าใบโปรดสุด limited กลับบ้าน รับรองได้เลยว่าปังแน่นอน ต้องที่ Uniqlo สาขาเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้นนะ